ก๋วยเตี๋ยวอะไรกินกับกะปิ
ครับ
อะไรนะคะ ก๋วยเตี๋ยวอะไรใส่กะปิอ่ะใส่อะไรนะ
ไม่ได้ใส่ เอาพริกเผามาคุยกับกะปิน่ะกินกับก๋วยเตี๋ยว
พริกเผา มันเอามาคลุก
เออพริก
กับกะปิ
ใช่ มันจะเข้ากันนะ พริกเขาจี่ไหมพริก ตัวเขียวนี่ไหม แต่ต้องไปจี่ไม่ใช่พริกสดนะ ไปจี่ให้มัน ไปจี่ซะก่อนอ่ะ
มันมีที่ไหนนะคะที่ว่ามันเป็นก๋วยเตี๋ยวใส่กะปิอ่ะก๋วยเตี๋ยวที่ไหนสักที่นะหนูเคยได้ยิน อืม ใช่ใช่มันเป็นก๋วยใช่ก๋วยเตี๋ยวที่ใส่กะปิหนูก็ไม่เคยเห็นแต่ว่าเคยได้ยิน อุ้ย ได้ค่ะ กินก๋วยเตี๋ยวค่ะ หนู ก๋วยเตี๋ยวนครพนม ใส่กะปิแล้วมันกินแล้วมันจะเป็นยังไงวะอีดอ
นี่งั้น พักเราคุยเลย กะปิมันจะเป็นไม่ใช่ว่าเอามาคลุกใส่ในนะ มันก็อยู่ในกระปุกนั่นแหละ แต่เราแค่เอาผักไป
เคยกินที่อุดร
คุยเอา เออนั่น
ใส่กะปิอ๋อที่อุดรเขาใส่
อืม
เตี๋ยวใส่กะปิเริ่มแรกอุ้ยเริ่มแรกที่เชียงใหม่ อารมณ์มันเป็นยังไงวะมันต้องเค็มๆเหม็นๆนะ
อร่อย
มีก๋วยเตี๋ยวใส่กะปิ แล้วแต่ใครจะใส่ เส้นใส่ปลา พี่เจ๊กินเตี๋ยวแถวไหน เอาจริงๆนะตั้งแต่เบียร์มาอยู่เนี่ยเบียร์ไม่รู้เหมือนกันว่าตรงเนี้ยที่อีเบียร์อยู่อ่ะเขาเรียกว่าอะไร <laughs> เวลากูคุยแชทกับผู้ชายผู้ชายถามว่าอยู่แถวไหนกูบอกไม่รู้ว่าตรงเนี้ย มันมีทุ่งหญ้าแล้วก็มันมีอิสลามเยอะๆ คือกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะถ้ามันมีน้ำซุปด้วยมาอร่อย ฟันเจ๊ดีมาก กินเส้นได้ แค่รูดปื๊ด
เนี่ยมึงชมกูตั้งนาน
<laughs> จะเปิดสาขาต่อไปเมื่อไหร่ครับ <laughs> ไม่ค่ะย้ายกลับแล้วค่ะ ย้ายกลับแล้วค่ะย้ายกลับสู่โลกเดิมค่ะ ขึ้นกี่งานมา ไม่ได้ขึ้นงานกับใครแม่เมา พริกเขียวไปย่าง
แมน
เวลากินก็เอาพริกไปจิ้มกะปิ
เออไปคุยอ่ะ
อ๋อกินคล้ายๆเหมือนเป็นเครื่องเคียงเงี้ยหรอ
ใช่ใช่ เอาไปคุยเขาเอิ้นว่าเอาไปคุย
ไปคุย <laughs> แม่จะย้ายเอาแม่ต่องไปด้วยนะหนูรำคาญ ไม่ใช่มึงคนเดียวแบงค์ กูก็รำคาญ ก๋วยเตี๋ยวนำชัย แต่พี่เขาดำๆนะเหมือนเขาแบบคั่วไหม้นะ ไหมวะ หรือว่าเขาทอดปะ เอ้ารถพลิกคว่ำ <laughs> รถพลิกคว่ำ ดีค่ะ จังหวัดไหนอันนี้เราอยู่ณนนทบุรีอำเภอบางบัวทอง
หืม
ใช่ไหม
ใช่
และที่เราอยู่ตรงแถบนั้นเขาเรียกว่าอะไร
คือเราเขียว
สุเหร่าเขียว อีดอกแบงค์ชัง <laughs> กิกกี้จูโน่สวัสดีค่ะ ค่ะ
เส้นสุพรรณ
มาอะไรนะ
อยู่เส้นสุพรรณนี่สุพรรณบางบัวทอง
มันขึ้นอยู่กับสุพรรณเหรอ
ไม่มันเป็นเส้นหลักไงตรงนี้คือเป็นเส้นหลักนะ
อืม ล่าสุดติดน้ำซุปกับก๋วยเตี๋ยวเหมือนเจ๊แล้วใช่มันเลิศนะเบียบอก <laughs> มันเอาไว้ซดได้ไง เจ๊น้ำเหมือนละลายใช่ไหมครับ เจ๊ นอนยังไง มันมีห้องให้กูนอนไง คืออารมณ์ตรงนี้กินแล้วเลิศกินไปด้วยแล้วก็เสี่ยง10 ล้อไปด้วย เส้นผ่านสุพรรณบางบัวทองไงกูก็ไม่รู้จักลีชา มึงเชื่อไหมว่าที่กูอยู่เนี่ย มันมีร้านของชำอยู่ร้านเดียว ซึ่งร้านขายของอยู่ประมาณ 3-4 อย่างได้มั้ง แล้วก็ไม่มีเลย มีแต่วัวเขาเลี้ยงวัว แล้วก็มีทุ่งหญ้า แล้วก็มีหนองน้ำ กลับมาหายาเบิร์ด ได้ค่ะเดี๋ยวจะบอกนะคะว่า เบย์ย้ายกลับไปขายที่ประจวบเหมือนเดิมนะคะถ้าขายตรงไหนเดี๋ยวเบย์จะบอกนะคะ ว่าขายตรงไหน ถั่วงอกติดฟัน สัญญาว่ารอบนี้จะมีสติให้มากขึ้นใครอยากบอกอยากแนะนำอยากบอกอะไร บอกดีๆไม่ต้องด่าไม่ต้องแซะไม่ต้องแขวะ บอกให้คนบอกให้แบบอีกคนหนึ่งมีกำลังใจอะ คือนั่งกินไปแล้วก็เสี่ยงไปว่ารถ10 ล้อจะเอาเราไปแดกไหม
มันลุ้นดีไงเนี่ยแหละ
ลุ้นจะลุ้นไปดิ
รถไฟก็มีไม่เกี่ยวไม่เอา
อะไรนะคะ
ว่า
อยากได้สูตรเบียร์ไม่มีสูตร นะคะ หนูขออีกนิดได้ไหมคะ แผนกล้อง อ่ะ มันมีศาลารอรถตรงเนี้ย ที่ดอก เปรี้ยวมาก ติดตามมานานมากตั้งแต่ ถักเปียขายโชเล่ โชเล่ ขอบคุณค่ะ และเคยไปจนไม่มาร้านยังไม่เปิด แม่เจ๊กับลูกน้องสู้ๆค่ะโชเล่ โชเล่คืออะไรวะอีดอก เฮ้ยลวกปาก ก๋วยเตี๋ยวที่ไหนคะ เบียร์ก็บอกพิกัดไม่ถูกไปบอกไม่เป็น ไปกับผู้มากับแฟนในเดียมันค่ะไอแฟนในพอลล่ามัน เจมีพรสวรรค์ค่ะยำแล้วนะจงเชื่อมั่นตัวเองอย่าจนใจคำพูด คือเบียร์ก็ลองเนี่ยก็เหมือนไอเซลล์ที่เบียร์ลองมาทำอะ เอาจริง พอสวัสดีปุ๊บ อีดอกนึกบทไม่ออก ยืนสั่น กูจะพูดอะไรต่อดี ที่ว่าพี่เบียร์บอกให้มอสขับออกไปเลยนะแล้วพี่เบียร์ว่าสวัสดีค่ะลูกค้า
เขินใช่ไหม
เขินแล้วพี่เบียร์ก็พูดอะไรไม่รู้พี่เบียร์ก็บอกลูกค้าพี่แป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวดูมากูเดินหนีออกมาข้างนอกแล้วก็โทรหามอสมารับพี่ด้วย <laughs> พูดไม่ถูก
ไม่ทีแรกนึกว่าจะนึกว่าจะไปจูนให้ไปจูนกล้องให้ โบโต้บอกให้ไปรับ
ยังพูดไม่ถึงไหนเลย ลูกค้าเขาก็นั่งเนี่ยจะมายักหน้าแล้วพอเขาพยักหน้าคือเขาไม่ช่วยกูเสริมไงกูก็พูดแล้วกูนึกไม่ออกแล้วกูก็ยืนสั่นแล้วบอก พี่คะเดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวหนูมา กูเดินหนีออกมาเลยไม่คงไม่ขายไปแล้วกล้องอะ <laughs> ขายไม่เป็น เจ๊แมวไหนคะอยู่กับแม่เราจ้า เดี๋ยวขึ้นรถไฟไปให้แม่แล้ว เป็นกำลังใจให้ขอบพระคุณค่ะ ในอดีตที่ผ่านมา อะไรที่เบย์เคยทำไม่ดีทำผิด ปากหลีหู นู่นนั่นนี่ ก็ขอโทษด้วยนะคะทั้งตั้งใจดีตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดีค่ะ ต่อไปนี้จะทำอะไรให้มันมีสติขึ้นเอ้ยสติว่าสติขึ้นค่ะ ใช่ค่ะกลับไปขายยำที่ประจวบจ้า แต่เดี๋ยวทำเลขายตรงไหนเดี๋ยวค่อยบอกอีกทีนะคะแต่ อาจจะมีที่นั่งได้ค่ะเป็นโต๊ะญี่ปุ่นน่ารักน่ารักค่ะ ขายซาเล้งค่ะง่ายๆ เอาเท่าที่ตัวเองไหวค่ะไม่เคยขยายแล้วค่ะเหนื่อยปวดแตก อุ๊ย ขายเหมือนซาเล้งค่ะซาเล้งที่ประจวบมีอีกคันหนึ่ง ปรับปรุงและพัฒนาเพื่อให้มีสมา แต่ต้องบอกก่อนว่าสมมุติถ้าเวลาเบียร์ไลฟ์สด ถ้าเวลาเบียร์ไลฟ์สด อยู่ที่ประจวบ สมมุติถ้ามีเพื่อนมาเพื่อนสนิทหรือบรรดาเพื่อนๆหรืออะไรเงี้ยมันอาจจะมีภาษาชาวบ้านภาษาท้องถิ่น ขอให้ฟังและปล่อยผ่านนะคะอย่าคิดมากนะคือบางทีคนประจวบบ้านเราเวลาถ้าสนิทกันเขาก็แบบทักทายกันแบบ hardcore นิดหนึ่งเนาะ <laughs> อย่าถือสา เวลาที่เราทักทายกันแบบคนประจวบ อะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะมีแบบว่า hardcore นิดนึง ไม่มาขายนครปฐมแล้วเจ๊ใช่จ้าขายประจวบจ้า คอมเมนต์ไหนอ่านไม่ทันขอโทษด้วยนะคะอ่านไม่ทันค่ะหรืออ่านอันไหนไม่ได้อ่านก็ขอโทษด้วยค่ะมองไม่เห็นค่ะ เจทิ้งหนูโอ้ยฟ้าแลบไม่หญิงถ้าวันไหนหญิงผ่านมาประจวบแวะมาหาเจได้พาฟ้าแลบมาด้วย แต่ถ้าเรื่องความปากหมาหมา ในเลเวลที่แบบ
พี่บุรี
แต่ก่อนบุหรี่เหรอ ความปากหมาหมา ในเลเวลแบบ ในเลเวลที่แบบเรารับฟังกันได้อะมันยังมีเหมือนเดิมค่ะเพราะเบียร์ก็เป็นคนปากแบบนี้ได้ แฟนไม่ขายไหมคะ กฎหลักของการอยู่บ้านแม่เบียร์คือแม่เบียร์ห้ามเบียร์มีผัว เบียร์เราห้ามว่าเบียร์มีผัว หน้ามึงสดมาก ไม่ได้แต่งอะไรเลยค่ะคิ้วเขาช่างแม่ง ไม่แต่งมาให้ใครดู หน่อยเจ๊บอกกันว่าขายยำ ตอนนั้นคือสับสนไปหมด งงกับชีวิตไปหมด คุณไบโพล่า อีเจ๊ไปอยู่แถวไหนอยู่ประจวบที่บ้านประจวบจ้ะ ไปขายยำที่ประจวบเหรอคะฮะค่ะ ยังตามตลอดขอบคุณค่ะ ขอน้ำก๋วยเตี๋ยวกันที่เข้าตาหน่อยค่ะ ตัดแว่นน้ำไม่ตั้งก็จะเวลากินอะไรเงี้ยเราต้องหลับตากลัวมันกระเด็นเข้าตาไง
จำเสียงได้ด้วยนะ
อยู่ประจวบพี่กี่วันดี น่าจะไปวันอาทิตย์พี่กี่อุ้ยวี น่าจะไปวันอาทิตย์แหละพี่กี่ ขายที่ไหนขายสักที หน้าต้องแน่นไม่ค่ะ อยู่ประจวบถ้ากลับไปอยู่ประจวบเวลาขายของก็แต่งแบบก็แต่งธรรมดาน่ารักน่ารักให้มันแบบน่ารักน่ารักนิดนึงอาจจะแหวกบ้างนิดหน่อย แต่หน้าต้องแต่งเพราะมันไม่แต่งไม่ได้เพราะหน้าเหี้ยมาก เนื้อหมากับเนื้อแมวในเรากูไม่เคยแดก ก็จะไปแดกเนื้อหมา จะไปอุดหนุนเหมือนเดิมนะคะคือตั้งใจทำมันดี ค่ะไม่อยู่ใครหาเอาค่ะ มันลำบากลำบากหลายๆอย่างคือหนึ่งเลย ลำบากการที่จะหาของสดจริงๆอะ เอาจริงนะ ถ้าเป็นคนอื่นอะ ขายปูนู่นนั่นนี่ขายปูฟิตขายนู่นนั่นเนี่ยไม่ผิดหรอก แต่พอเป็นอีเบียนะผิดทุกอย่างผิดทุกอย่าง ของอีเบียคือทุกอย่างจะต้องแบบว่าลงมาจากเอ็มโพเรียล ลำบาก ไปอยู่ต่างบ้านพอเราไม่มีรถยนต์ปุ๊บจะไปซื้อของแต่ทีก็ลำบากลำบาก จะสั่งซื้อค่าส่งมันก็โอ้โห มันลำบากมันอยู่คนละทิศละทาง ไหนจะทำเลไหนจะนู่นนั่นนี่ไหนจะกลับบ้านเถอะ คนประจวบเขารู้ว่าเบียร์เป็นคนจังไรมาตลอดแล้ว เขารู้แต่ตั้งแต่เบียร์เด็กๆแล้ว เจเบียร์เริ่มแมนแล้วเบียร์ไม่ได้แต่งหน้า เบียร์เป็นผู้ชายไว้ผมยาว ทั้งหมดเท่าไหร่จ๊ะ ทั้งหมดเท่าไหร่คะ อีเจ๊มึงเปลี่ยนอาชีพไวเกินกูตามไม่ทัน เดี๋ยวค่อยคุยกัน